คำเตือนก่อนใช้สมุนไพร ควรปรึกษาแพทย์หรือแผนไทย หรือท่านผู้รู้จริงเกี่ยวกับสมุนไพร
ครับ สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทั้งหลาย มื้อนี้เสน่ห์ บ่ได้เข้าป่าพี่น้องอยู่ริมบ้าน ตีนบ้านเจ้าของนี่ละ พาพี่พาน้องมาเบิ่งสมุนไพร หลายคน รู้หลายคนอาจสิบ่รู้ว่าสมุนไพรตัวนี้เพิ่นมีสรรพคุณหลาย มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง มันเกิดมาซอยคนโดยตรงเด้อพี่น้องนะในสมุนไพรตัวนี้ อยู่ข้างหลังผมนี่ล่ะพี่น้องสมุนไพรตัวนี้นี่ คือสมุนไพรพี่น้อง คือไมยราบ มาเบิ่งน้ำกันว่าไมยราบมันมีประโยชน์อย่างสรรพคุณอย่าง นี่แหละพี่น้อง สมุนไพรไมยราบเด้อพี่น้องเด้อนี่ หลายคนรู้หลายคนอาจสิบ่รู้ว่าเพิ่นมีประโยชน์มีสรรพคุณเนาะพี่น้องเนาะ สรรพคุณเพิ่นมีหลายอย่างหลายสิ่งพี่น้อง เช่นเอาไปตัดตากแห้งเอาทั้งหากทั้งลำทั้งต้นเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ สับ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 ตากแห้งเป็นต้นน้อยๆ เอามาส่ง กินแทนซา ซอยลดไขมัน ซอยลด คอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ แถมยังซอยลดเบาหวานได้ดีพี่น้อง อัน ทั้งต้นทั้งลำทั้งดอกซอยลดเบาหวานซอยลดไขมันรักษาแผลในกระเพาะพี่น้องเอ้ย รักษานิ่ว ในไตพี่น้อง รักษานิ่วในไตรักษาแผลในกระเพาะ รักษาแผลในลำไส้ แถมยังรักษากระไสเส้นได้ดีพี่น้อง กระสายเส้นมันยังตาซะนี่กระสายเส้นคือร่างกายทดน้อยถอยลงร่างกายเสื่อมฮะล่ะพี่น้อง เอามาต้มอยู่ต้มกิน แก้ปวดเมื่อย ตามร่างกายเฮาฮะล่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นกระสายเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เอามาต้มดื่ม ส่งกินแทนซาได้ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด แก้สร้างเด็กน้อยก็ได้พี่น้องเอ๋ย ซอย ระงับประสาทได้ดีพี่น้องแก้ปวดหัว แก้นอนบ่หลับ แก้ไข้ออกหัดได้ดีเด้อพี่น้องเด้อ หาต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งพี่น้องเอ๋ยนั่นไผเป็นก็หาเบิ่งหาอยู่หากิน แก้กระสายเส้นแก้ไข้ออกหัดแก้ไอแก้หลอดลมอักเสบพี่น้องแก้เป็นท้องบิด แก้กระเพาะ อักเสบ แก้หลอดลมอักเสบพี่น้องเอ๋ย โอ้มีประโยชน์หลายสิ่งหลายอย่างแต่ผมหากยังไล่บ่เบิดพี่น้องเอ๋ยเอาคร่าวๆแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องคันหูจักแล้วก็หาต้มอยู่ต้มกินลองเบิ่งพี่น้องส่วนใบของเพิ่นนี่ มากของเพิ่นนี่บ่มีพี่น้องผมก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ตัดเอาทั้งฮาก ทั้งลำทั้งดอกทั้งต้นเลยพี่น้องเอ๋ย เอาไปตากแห้งมาส่งกินเด้อพี่น้องเด้อเพื่อซอยลดไขมันในเส้นเลือดเฮานี่แหละ เพื่อสิเอาไปซอย ขับนิ่ว ซอยขับนิ่วในไต ได้ดีพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าเอาไปเฮ็ดสมุนไพรขับนิ่วนี่เพิ่นสิเอาไปอัน ใส่กับยาตัวอื่นเด้อพี่น้องเด้อมันสิได้อันผลดีพี่น้อง เข้ากับยาตัวอื่น เอาคลิปนี้ก็ขอจบเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผมขอบคุณครับ